สวัสดีครับพบกับแกะกล่องสินค้าออนไลน์นะครับ คลิปในวันนี้นะครับผมจะมาแกะให้ดูนะครับเป็นทางด้านของบันไดอลูมิเนียมนะครับ บันไดอลูมิเนียม เจ็ดฟุตนะครับ สาเหตุที่ทำคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมเลือกซื้อบันไดเนี่ยก็เลือกดูจาก ราคาด้วยนะครับตัวนี้น่าจะ น่าจะถูกที่สุดแล้วนะครับ ใน เขาเรียกว่า ความสูงเจ็ดฟุตเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน งานแล้วก็วัสดุเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับบอกก่อนราคานะครับ ราคาตรงนี้อยู่ประมาณ ประมาณ หนึ่งพันนะครับแต่ทีนี้มันก็จะมีค่าส่งด้วยนะครับค่าส่งก็ค่อนข้างแพงนิดนึง ก็ค่าส่งประมาณสามร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูก็รวมแล้วก็เป็นประมาณพันสาม พันสามร้อยบาทนะครับ แกะดูเลย เดี๋ยวผมจะลอง ขึ้นให้ดูด้วยนะครับว่า มันรับน้ำหนักยังไงนะครับ เห็นบอกตัวนี้ตัวนี้เขาบอกว่าเพิ่มตัวค้ำมาด้วยนะครับ เพิ่มตัวค้ำแบบ แทบจะ ทุกขั้นเลยนะครับนี่ เอาละครับตอนนี้แกะออกมาแล้วนะครับ วัสดุงานมีเนียม นี่นะครับผมให้ดู ค่อนข้างดู แข็งแรงแน่นหนาดีนะครับ นี่นะครับก็จะให้ตัวค้ำมาทุกขั้นเลย ทุกขั้น นะครับมีหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดขั้นนะครับ มีตัวค้ำให้หมดเลย ครับ วัสดุโอเคไม่มีตำหนินะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตัวกันลื่นให้ด้วยนะครับ กันลื่นทั้งสี่ขาเลย ครับเดี๋ยวเรามาลองวัดความสูงกันดูนะครับแล้วลอง ขึ้นไปสองคนเลย เห็นบอกว่าเราลองรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ผมเอาตลับเมตรมาวัดให้ดูนะครับความสูงเจ็ดฟุตเนี่ยมันเท่ากับกี่เซน กี่เมตรนั่นเอง อ่ะตอนนี้ก็กำลังจะลองวัดนะครับวัดจากบนลงล่างครับ นะครับ สูงสูงโอเคนะครับจริงๆก็จะมีแปดฟุตเก้าฟุตสิบฟุตนะครับแต่ว่าผมเลือกใช้เป็นเจ็ดฟุตเพราะว่า งานบางอย่าง อ่าพื้นที่ที่มันไม่สูงมากนะครับเราก็ใช้ตรงนี้ได้เพราะว่าถ้ายาวเกินไปมันจะ เข้าในพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้นี่นะครับ ก็ประมาณสองร้อยหกนะครับความสูง จากบนถึงล่างตอนกลางออกแล้วนะครับ แต่ถ้าตอนหุบ หุบเป็นด้านเดียวเนี่ยก็จะประมาณสองร้อยสิบก็ตรงตามที่ โฆษณาเอาไว้นะครับนี่ก็คือสองร้อยสิบเซนแต่พอกลางออกจะอยู่ประมาณ สองร้อยหกนะครับตรงนะครับตรงนี้ เอาละเดี๋ยวลอง เรามาขึ้น ใช้สองคนเลยดีกว่านะครับ ขึ้นดูนะครับว่ามันมัน มันจะรองรับน้ำหนัก ได้ดีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เราจะลองทดสอบดูนะครับ สองคนนี้อาจจะไม่ถึงร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่าตอนนี้เราหาคนได้เท่านี้ อ่าโอเค พอพอพอตรงนั้นแหละ อ่า นี่นะครับ สองคน ทดสอบ ยังไงครับดูเหมือนแข็งแรงไหมครับพี่โนต โอเคนะครับ ความสูงถือว่าใช้ได้เลย อ่าเอาละครับ ยังไงถ้าอยากสนใจสั่งซื้อนะครับสั่งได้ที่ Shopee นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน อ่าสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ